ประตูทำมาจากโช้ค Öhlins เอาโช้คแพงๆมาทำเป็นประตูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันเลยดีกว่า
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน APSHOP นะครับ ร้านของพี่ปุ้ยนะ วันนี้เรามาเซ็ตโช้ค ZX6R นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในร้านพี่ปุ้ยเนี่ยเขามีบริการอะไรบ้าง แล้วก็มีของแต่งอะไรบ้างในร้านเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าก็ก่อนที่จะไปดูอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าร้านพี่ปุ้ยมีอะไรบ้างไป ก็มาถึงหน้าร้านนะครับ ก็ร้านนี้ประตูไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะเพื่อนๆก็ ประตูทำมาจากโช้ค Öhlins เอาโช้คแพงๆมาทำเป็นประตูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันเลยดีกว่า ร้านพี่ปุ้ยก็มีสวิตต่างๆ มีของแต่งอย่างตรงนี้ก็จะเป็นเซตน้ำมันเครื่อง มีหลากหลายแบรนด์นะเพื่อนๆก็ผ้าเบรกลองดูของแต่งของแต่งก็มีทุกอย่างใช่ไหมครับพี่ปุ้ย
ใช่ครับที่สำคัญติดแอร์ครับ
ติดแอร์ด้วยครับ แล้วก็ราคานี่อย่างบางคนมาเห็นประตูเฮ้ยโช้คประตูโช้ค Öhlins อาจจะแพงไม่ใช่นะครับ ก็ราคาปกติราคาของแต่งตามท้องตลาดเลย แล้วก็มีโซฟา มีที่นั่ง รับรองลูกค้าแอร์เย็นๆ นั่งรอดูช่างทำรถสบายๆชิวๆนะครับ ก็ของแต่งก็อย่างที่บอก ร้านพี่ปุ้ยก็มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีของแต่งที่เป็นของ performance นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโช้ค Öhlins โช้ค K-Tech อะไรพวกนี้ก็สามารถสอบถามพี่ปุ้ยได้เลย รวมไปถึงพวกของแต่ง WSBK อย่างคันนี้ ก็สามารถทำให้ได้ใช่ไหมครับพี่ปุ้ย
ใช่ครับ
โอเค ก็พี่ปุ้ยนั่งอยู่ตรงโน้นนะครับ ก็นั่งรอให้บริการอยู่ ถ้าใครสนใจก็มาได้ ร้านอยู่ที่ไหนนะพี่ปุ้ย วังหินปะ
แยกวังหินครับถนนเสนานิคม1ครับ
โอเค ก็อยู่แยกวังหินถนนเสนานิคมนะครับ อ๋อแล้วที่สำคัญร้านพี่ปุ้ยเนี่ยเขาก็ รับจูนรถ ก็อย่างที่บอกไปว่าการอยากจะจูนกับ APSHOP ก็มาได้ ติดต่อพี่ปุ้ยมาได้เลย แล้วก็สำหรับ performance ใครอยากจะได้รถที่แบบเป็น performance เลยก็สามารถทำได้ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ว่าตู้นี้มีอะไรบ้าง ก็อย่างตู้นี้นะครับก็จะเป็น มีอะไรบ้างวะพี่ปุ้ย
อันนี้เป็นตู้รวมๆของแต่งทั่วไปก็
เดี๋ยวขอเรียนเชิญไกด์ครับไกด์ประจำร้านครับ
จะเป็นตู้รวมๆของแต่งทั่วไปครับก็คือหยิบอะไรได้ก็ใส่ไปในนี้แหละก็จริงๆเมื่อก่อนจะโชว์ของที่มันไม่ได้ล็อกขนาดนี้ก็
โอเค อือฮึ
หลังก็มีแบตเตอรี่ W Standard ที่เป็นแบตไฟแรงอะไรพวกนี้แล้วก็ Quick Shifter ไทยากะปากกา CBR น็อตไทเทเนียมคาลิเปอร์ก็ชุดหนึ่ง 2,000 เป็นของอังกฤษก็มีเท่านี้หมดแล้วหมดเลยแล้วก็เป็นรวมๆของหลายๆอย่างครับซึ่ง ของหลักๆก็ของแต่งเนี่ยเหลือน้อยลงแล้วไม่ค่อยได้เติมเพิ่มแล้วจะเป็นกลับไปทาง service มากกว่าเรา service รถที่ใช้งานไปแล้วทำซ่อมโช้คซ่อมอะไรพวกเนี้ยมากกว่าของแต่งก็ยังมีพอมีอยู่ก็ลองดูเอา
ก็ถ้าใครสนใจ อยากได้สวีทดีๆ ร้านสวยๆ มีที่นั่งสบายๆ ไว้สำหรับดูรถเวลาแบบอย่างบางคนมาร้านอย่างเงี้ยก็ชอบแบบดูรถตัวเองแบบทำนู่นทำนี่เนาะพี่
ใช่ใช่ก็คือสามารถดูรถตอนช่างทำได้เลยเวลาช่างเจอปัญหาหรือเจอข้อบกพร่องของรถช่างก็จะแจ้งลูกค้าได้ทันทีแล้วว่าเออพี่ครับตรงนี้เสียนะครับควรจะตรงนี้ผ้าเบรกใกล้หมดแล้วจานมันบางแล้วควรจะเปลี่ยนแล้วครับถ้าลูกค้ายังไม่พร้อมเราก็แนะนำลูกค้าไปก่อนว่าเออแจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ควรจะทำในครั้งหน้าบางคนลูกค้าตังค์ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะทำอะไรมันก็ไอ้นี่ไปบางคนว่ามาเปลี่ยนยาง
เนาะ
ถอดล้อมาลูกปืนล้อแตกเราก็แจ้งลูกค้าได้ทันทีว่าอยู่ใกล้ๆรถเห็นอะไรพวกนี้ก็นั่งพักตรงนี้ได้นั่งตรงนี้ได้มีห้องแอร์ตลอดเวลาเราทำรถในห้องแอร์ฝุ่นความสะอาดเรามาดี
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
ก็อย่างที่บอกไปเพื่อนๆราคานี่ไม่ต้องพูดถึงราคาตามท้องตลาดบ้านๆเลย
ใช่ราคาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่าแรง150
เนาะ
บาทไส้กรองน้ำมันเครื่องราคาเท่ากับที่อื่นครับเข้ามาลองใช้บริการดูแล้วก็เข้ามาทำเพิ่มเติมเข้าไปครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากครับที่ให้เรามาถ่ายที่ร้าน APSHOP นะครับอยู่ที่วังหิน
ครับ
ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจของ APSHOP Performance นะครับก็สำหรับวันนี้
ครับผม
ขอฝากช่อง OFF Run แล้วก็ช่อง APSHOP ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ